ซึ่งไอเราก็ออกมารับนะคะว่าเขาได้รับเงินจากตรงนี้จริง ๆ แต่การรับเงินไม่ได้ผิดอะไรนะคะท่านประธาน ถ้าทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ผิดหรอกค่ะ
ถ้าจะต้องสู้เพื่อให้นักการเมืองคนใดคนหนึ่งขึ้นมา ขอสู้แบบถวายหัวเพื่อรักษาสถาบัน เพราะประชาชนที่รักสถาบันรู้ดีว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ กว่าจะพัฒนาได้ เพราะมีสถาบัน ไม่ใช่นักการเมือง
ถ้าปรึกษาที่ทรัพย์สินอะไรแบบนี้ มันเท่ากับว่าเหมือนน้องๆไปอยู่หลายวันแล้ว ครับ มันก็ต้องทำตัวเป็นของคนของเจ้านายเรา ทำตัวเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย ครับ มีแค่หนีบเลยล็อกเลย ผมไม่ขอเป็นองคมนตรีอยู่แล้ว
นะครับในระหว่างนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะในวันเดียวกันที่จะมีการบอกว่าบุกทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีการปล่อยคลิปคนเสียงคล้ายเสียงใครก็ไม่รู้นะแต่แปลกนะเสียงอาจจะคล้ายเสียงพี่แมวก็ได้นะขึ้นมามีการเจรจาขึ้นมาบอกว่าเนี่ยไว้ผมกลับมาเป็น ที่ปรึกษาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ดีตอนสมัยนั้นนะครับในสมัยรัชกาลที่9นะครับบอกมาที่มาเจรจากัน นะไม่เป็นไรผมกลับมาเป็นที่ปรึกษาก็เป็นคนของวังไกลๆ นะฮะ <coughs> นั่นคงสะท้อนให้เห็นอะไร นะครับคงสะท้อนให้เห็นว่า1เขามีความประสงค์อะไรต้องการตำแหน่งอะไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของคลิปเสียงปริศนานะครับที่ปรากฏว่ามีการขอเจรจานั่งที่ปรึกษาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับและสถานการณ์ทางการเมืองนะครับที่ปรากฏว่ามีการบุกที่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะไปบุกที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะปรากฏการณ์วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของงานวิเคราะห์และมาว่ากันเรื่องของงานสังเคราะห์ครับ
เมื่อเช้ารถติดหรือเปล่าเนี่ย แล้วติดมากแล้วบอกว่า ก็ไปดูแบบนี้ไม่ต้องขอร้องไม่ว่าใครก็ตามนะมันมีมากเลยผมต้องการความสงบสุขความมีเสถียรภาพ แล้วก็อย่าควรทำไม่ควรทำทุกคน ผมรู้อยู่แล้ว คนไทยทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะผมคิดว่ามันหลายอย่างมันเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้คนไทยนะว่าเราจะอยู่โลกยุคใหม่นี้อย่างไร โลกแห่ง อะไรเทคโนโลยีโลกดิจิตอลโลกแห่งสูงโลกแห่ง ผู้นะหน่อย new normal นะถ้าเรายังมีอะไรที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นทุกอย่างจะเดินหน้าไปลำบาก
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย ตรวจสอบแล้วนะครับไม่ได้มีการแจ้งการชุมนุมมาก่อนในพื้นที่นะครับเราก็จำเป็นต้องมีการระมัดระวังพื้นที่นะครับไม่ให้ มีการกระทำผิดตามกฎหมายพรบชุมนุมสาธารณะแล้วก็ไม่ให้มีการละเมิดสิทธิของผู้อื่นที่เกิดจากการชุมนุมนะครับก็เป็นเหตุผล ใหญ่ๆที่ทำไมการจราจรช่วงเช้าวันนี้มีผลกระทบเป็นเครือข่ายทั่วกรุงเทพนะครับ
ก็อย่างที่เรียนบอกทุกคนนะว่าคือผิดอะไร ตัวบทกฎหมายมันเป็นไปตามนั้นพนักงานสอบสวนก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงไปอย่างอื่นได้
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อทำผิดเช่นนี้เนี่ยการกระทำมันเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
มันเข้าองค์ประกอบข้อกฎหมายของบทบัญญัติข้อนี้ปั๊บเนี่ยมันก็ต้องตั้งข้อหาตามนั้น
อืม
มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เพื่อความรอบคอบเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้ให้ทุกกองบัญชาการเนี่ยตั้งคณะกรรมการ
อืม
ในการพิจารณา112อีกทีหนึ่ง นะครับว่า หนึ่งก็คือดูความชัดเจน นะครับสองดูความเป็นธรรม สามคือดูความเหมาะสม
อืม
ก็คือยืนยันว่าไม่มีการกลั่นแกล้ง ใช้112ไปในทำกลั่นแกล้งผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคือผิดตามไหนก็ว่าตรงไปตรงมาครับ
ท่านประธานคะท่านรู้จักจอร์จโซลอสไหมคะ เขาคือพ่อมดการเงินชาวยิวผู้อยู่เบื้องหลัง การโจมตีค่าเงินบาทของไทยเมื่อปี 2540 เขาเป็นผู้ก่อตั้งนะคะมูลนิธิ Open Society Foundation เข้ามาเคลื่อนไหวในเมืองไทย โดยให้การสนับสนุนกับหลายองค์กรด้วยกัน ในประเทศไทยเราค่ะแน่นอนที่สุด ไอลอก็เป็นหนึ่งในนั้นซึ่งไอลอก็ออกมารับนะคะว่าเขาได้รับเงินจากตรงนี้จริงๆแต่การรับเงินไม่ได้ผิดอะไรนะคะท่านประธาน ถ้าทำกิจกรรมต่างๆไม่ผิดหรอกค่ะ แต่การทำกิจกรรมทางการเมืองที่มีการต่อต้านรัฐบาลและสนับสนุนข้อเสนอของผู้ชุมนุมในการที่มาปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย รวมไปถึงเสนอร่าง รัฐธรรมนูญที่วันนี้เนี่ยเรามาอภิปรายกันในสภา ถือเป็นการเปิดช่องให้กับต่างชาติเข้ามาแทรกแซงการบัญญัติข้อกฎหมายที่สูงสุดของประเทศไทยเราหรือเปล่าคะท่านประธานเราจะเห็นด้วยกับสิ่งนี้เหรอคะ หลายประเทศนะคะท่านประธานคะเจอพิษสงของจอร์จโซลอสมาแล้ว ทุนโซลอสเนี่ยนะคะเข้าไปแทรกซึมปั่นป่วนประเทศต่างๆเนี่ย ให้ไร้ซึ่งเสถียรภาพ เอาเรื่องสิทธิเสรีภาพและก็ประชาธิปไตยเนี่ยมาบังหน้า ตอนนี้นะคะท่านประธานคะฮังการีฟิลิปปินส์อินเดียก็ได้จัดการกวาดล้างเครือข่ายของโซลอสกันหมดแล้วทั้งประเทศและยังมีอีกหลายหลายประเทศเลยนะคะท่านประธานที่จัดตั้งขบวนการ SOS หรือที่เรียกว่า Stop Operation Soros Movement หรือกระบวนการการปฏิบัติการหยุดยั้งการบ่อนทำลายของกลุ่มโซลอสนี่แหละค่ะ ท่านลองคิดดูนะคะว่าถ้าเขาหวังดี มาทำกับประเทศต่างๆนั้นจริงๆเนี่ยทำไมประเทศเหล่านั้นถึงออกมาต่อต้าน สุดท้ายเขาก็เห็นว่าความชั่วร้ายของโซลอสเนี่ยมันจะเข้ามาบ่อนทำลายประเทศของเขา เขาจึงต้องออกลุกฮือกันมาต่อต้านค่ะท่านประธานคะ ความเจ็บปวดของคนไทยในปี 40 ในกรณีวิกฤตต้มยำกุ้ง หลายคนยังเจ็บอยู่ในใจ เป็นฝันร้ายของหลายครอบครัว ถ้าเราตระหนักแล้วก็ตื่นรู้นะคะ ถึงภัยร้ายที่กำลังแทรกซึมแล้วก็กำลังจะครอบงำการเมืองของไทยเราเนี่ย เราจะต้องออกมาช่วยกันปกป้อง แล้วก็ต่อต้านความชั่วร้ายเหล่านี้นะคะท่านประธานคะ แล้วก็อยากให้ต่างชาติเนี่ยนะคะ เข้ามาครอบงำแล้วก็สอดแทรกประเทศของเรา โดยเขาต้องมาหว่านพืชแล้วก็หวังผลในอนาคตแน่นอนค่ะ ถ้าเราบอกว่านะคะ รัฐธรรมนูญปี 60 ไม่เป็นประชาธิปไตย มีที่มาจากคสช.ซึ่งได้ผ่านการทำประชามติมาแล้ว 16 ล้านเสียง เปรียบเสมือนต้นไม้พิษ ลูกไม้ย่อมเป็นพิษ ดังนั้นเนี่ยนะคะท่านประธานคะ ร่างฉบับไอลอที่มีต่างชาติให้ทุนสนับสนุนเนี่ย โดยเฉพาะจอร์จโซลอสผู้ที่เคยปล้นประเทศไทยเมื่อปี 40 ไปถึง 2 ล้านล้านบาท จึงเปรียบเสมือนรากพิษค่ะ รากที่เป็นพิษ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงไม่สามารถที่จะรับร่างขององค์กรที่มีที่มาและเนื้อหาที่ไปเคลือบแคลงอย่างน่าสงสัย มามีส่วนร่วมในการที่จะกำหนดในส่วนของรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยเรา เราจะผ่านให้เหรอคะ
คุณหมอตั้งใจที่จะเดินทางมาแล้วก็พร้อมที่จะมีอะไรพิเศษมามากกว่าทุกครั้งที่ไปรับเสด็จมาไหมคะ
คือจริงๆถ้าในภาพรวมเราก็คงมารับเสด็จในการแสดงออก แล้วก็บังเอิญทราบข่าวว่าวันนี้เขามีเวทีเล็ก ๆ ที่จะให้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องประชาชน ซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเอาข้อเท็จจริงต่างๆ ในสถานการณ์ล่าสุดที่มันเปลี่ยนแทบทุกวันได้มาพูดคุยให้กับพี่น้องได้เข้าใจ วันนี้จะเอาสถานการณ์ที่สำคัญมารายงานให้กับประชาชนได้ทราบ
หลักๆที่จะขึ้นไปพูดหรือว่าข้อมูลที่บอกว่าจะเอาไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้อมูลในเรื่อง
ข้อมูลล่าสุดที่สำคัญมากนะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมมีการรวมตัวกัน ทั้งกลุ่มคนเสื้อแดงและกลุ่ม ม็อบปลดแอก และเขาประกาศชัดเจนว่าเขาจะทำรัฐประหารโดยประชาชน และเขาเน้นเป้าไปที่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์วันนี้ทุกอย่างข้อเท็จจริงมันเปิดเผยฮะความจริงแล้วประชาชนรับรู้อยู่แล้วว่า คำว่าปฏิรูปของเขาเนี่ยคือการล้มล้าง
เพราะเราเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีความรักชาติบ้านเมืองเราทั้งสิ้นนะครับส่วนข้อมูลที่เขาได้อาจจะยังไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาเป็นว่าณขณะนี้มีแนวโน้มที่ดีนะครับที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาได้นะครับและคณะพลังแผ่นดินสยามของเรายืนยันว่าแนวทางของเรามั่นคงชัดเจนนะครับแล้วก็จะเดินไปสู่การที่จะถวายความจงรักภักดีให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะครับได้มีพระเกียรติยศชื่อเสียงก้องไกลไปทั่วโลกนะครับก็
คุณพี่ร้อยตำรวจเอก ชันชัดสมบูรณ์รัตน์นะฮะจากที่ไหนพี่
อยู่สืบสวนคุณถามเขาก็พอนะเขาแสดงบัตรแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริงไหมหน้าตรงบัตรไหม
ตรงครับตรงครับว่าพี่น้อง
เฮ้ยไม่ต้องคุณดูอย่างนี้เฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ไง
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก
นะ
แล้วพี่
ผมพาให้คุณไม่ต้องถามเนี่ยนะผมมีหน้าที่ตอนนี้นะสั่งให้คุณไปกับผม คุณจะไปไหม
ไปที่ไหน
ฮะไปที่วงการตำรวจสถานีเนี่ยท้องที่เนี่ย
ที่อุดรธานี
ไม่ใช่ต้องไปที่ ผมตามเนี่ยผมตามสิทธิ์คุณเลยผมถามคุณจะไปกับผมไหม
แล้วพี่จะพาผมไปกินข้าวก่อนไหมผมยังไม่กินข้าว
ได้ไม่มีปัญหาตามสิทธิ์นะผมให้คุณได้หมด
ผมขอเป็นลาบแล้วกันนะพี่
ได้ผมจัดการให้เต็มที่เลยนะ
พวกเราหรือใครประชาชน
ฝากบอกทุกคนเลยพี่รวมถึงของพวกเราด้วยพี่
ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมรอแค่ให้มี คำสั่งสอบพนักงานสอบสวนแล้วก็ พาตัวไปที่ศาลนะครับเดี๋ยวคงไปประกันตัวที่ศาลนะครับแล้วก็ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆร่วมชะตากรรมโดยเฉพาะพี่น้องวีโวนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงผมนะครับ วีโวไม่ใช่โตโต้นะครับอยากให้วีโวเป็นอุดมการณ์ของเรานะครับสู้ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพมหานคร บ๊ายบาย
ทำไมถึงรักสถาบัน ทำไมถึงปกป้องสถาบัน ก็เพราะว่า ในระหว่างที่พระราชาทรงงานหนัก เพื่อประชาชน แต่นักการเมืองนั่งสบายในสภา ในระหว่างที่พระราชาเดินทางไปในถิ่นทุรกันดาร นักการเมืองมองหาประโยชน์ใส่ตน ในระหว่างที่พระราชามองเห็นความทุกข์ยากของประชาชน นักการเมืองมองหาแต่ผลประโยชน์และความสบาย ในขณะที่พระองค์โดนคำกล่าวหามากมาย แต่ไม่เคยคิดจะแก้ตน เพราะท่านเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาของประชาชน แต่นักการเมืองหาคำปั้นแต่งสวยหรูเพื่อมาแสดงให้ตนดูดี แต่ไม่เคยคิดจะแก้ไขการกระทำของตัวเอง แค่นี้ประชาชนก็เห็นแล้วว่าความจริงใจมันต่างกัน ถ้าจะต้องสู้เพื่อให้นักการเมืองคนใดคนหนึ่งขึ้นมา ขอสู้แบบถวายหัวเพื่อรักษาสถาบัน เพราะประชาชนที่รักสถาบันรู้ดีว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ กว่าจะพัฒนาได้ เพราะมีสถาบัน ไม่ใช่นักการเมือง
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้ว ดูมือใกล้ๆปากหน่อย มีพระกระแส Thank you จากไทยแห่งมาตรา 112มาใช้นั้น เป็นการทำร้ายพระองค์ท่าน และเป็นการทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรม ที่เป็นพระราชบัญญัติรัชกาลที่ 9นะครับ แต่ที่ว่าคุณพระดี และไม่ทำตามกระแสพระราชบัญญัติ
ไม่เหลือ
บอกไปแล้ว
ไม่เหลือ
ในหลวงปัจจุบัน
หายแล้วดินั่งดัน
เราจะเลยว่าพระกรุณาธิคุณอัยการสูงสุด และทางการพิการให้ยุติใช้มาตรา 112แต่วันนี้จะไม่เอามาตรา 112 มาใช้ เป็นการขัดพระองค์การ เป็นการทำลายล้างสถาบันกษัตริย์ เป็นการรังแกผู้แผ่นดิน
ผบ.แล้วนะผบ.บอก ต้องยืนยันนะต้องมีหลักฐานยืนยันนะ
ว่า
เมื่อท่านกลับมาแล้วท่านจะ เอาอะไรมายืนยัน อย่างยืนยันว่า จะไม่คล้ายๆอย่างที่ท่านพูดเมื่อกี้จะไม่แก้แค้นท่านนะ จะไม่
โอ้ยรับเลย
ท่านกลัวฮะ
นี่ เอางี้ดิ บอกเอางี้ดิวิธีอยากดองผมง่ายนิดเดียว
แต่ผม
ตั้งผมไปเป็นที่ปรึกษา ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซึ่งไม่เป็นองคมนตรีไม่เป็นอะไรนี่แต่ว่าเมื่อถูกหนีบไว้ตรงนั้นไม่ไป active ทางการเมืองยาก ถ้าถูกหนีบไว้ตรงนั้น
ผมพูดอย่างนี้นะฮะ
เอางี้นี่แล้วผมใช้ผมจะใช้ผมหรือไม่ใช้ผมไม่เป็นไรแต่หนีบไว้ตรงนั้นเนี่ยทำให้ทางการเมืองดิ้นยาก
ผมพูด ครับ
ทำให้ต้องไม่กล้าไปไหน แล้วท่านจะปรึกษาก็ได้ไปปรึกษาก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าปรึกษาที่ทรัพย์สินอะไรแบบนี้ มันเท่ากับว่าเหมือนน้องๆไปอยู่หลายวันแล้ว
ครับ
มันก็ทำตัวเป็นของคนของเจ้านายเรา ทำตัวเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
ครับ
มีแค่มีเปลือยล็อกเลย ผมไม่ขอเป็นองคมนตรีแล้ว
ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเราคงเห็นการเตรียมพร้อมของทางเจ้าหน้าที่ซึ่งมีการเตรียมพร้อมกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับบริเวณป้องกันบริเวณทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีการส่งทหารเข้าไปตรึงกำลังมีการส่งตำรวจตระเวนชายแดนกว่า36กองร้อย มาตรึงทั้ง2แห่งรวมทั้งบริเวณ SB ที่ บริเวณไทยพาณิชย์นะธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งไทยพาณิชย์ก็บอกว่าฝ่ายกฎหมายบอกว่าถ้ามีการบุกรุกเข้ามาหรือทำให้เกิดความเสียหายไทยพาณิชย์ก็จะมีการฟ้องร้องกับผู้ชุมนุม นะครับตอนแรกก็มีข่าวว่าจะบุกทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อย่างไรก็ตามเจ้าที่ป้องกันได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเอาคอนเทนเนอร์มาปิดกั้นเป็นกั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นก็สร้างความเดือดร้อนเหมือนกันนะรถก็ติด ในขณะพลเอกประยุทธ์ก็ถามว่ารถติดนี่เป็นฝีมือผมเหรอนะครับสาเหตุเกิดจากม็อบเนี่ย <coughs> จะไปบุกตามจุดต่างๆแล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการประกาศใช้ นะครับ พรกฉุกเฉิน นะครับแล้วก็จะใช้กฎอัยการศึกเพนกวินก็บอกว่าเจ้าที่บอกว่ามีการแฝงตัวชายชุดดำเข้ามาแล้วจะมีการสร้างความรุนแรง และจะมีการประกาศทหารก็ถือโอกาสประกาศใช้กฎอัยการศึกขึ้นมานะก็ขอให้พวกเราอย่าใช้ความรุนแรง นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นทั้งหมดเนี่ยนะการบุกไม่บุกนะฮะที่มีข่าวว่าจะบุก SCG ด้วยนะก็เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วย นะครับ ในเชิงปรากฏการณ์ถ้าว่าวิเคราะห์ในเชิงปรากฏการณ์ก็เป็นเรื่องของม็อบนะซึ่งมีมากไหมก็ไม่มากนะที่ไปบุกโน่นนี่นั่นนัดรวมพลกันซึ่งเป็นม็อบที่เขาเรียกว่าดาวกระจายนะกระจายไปนั่นกระจายไปนี่ตอนแรกไปทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เมื่อมีการเตรียมพร้อมนำทหารไปตึงกำลังปุ๊บ นะครับมีกล้องวางไว้ประกาศเป็นพื้นที่เขตราชฐานก็ย้ายนะไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารไทยพาณิชย์ก็หยุด1วันปิดถนนโน่นนี่นั่นนะก็เดือดร้อนกันไปหมด ม็อบก็ไปกันก็ไม่มาก นะครับคือม็อบผมเรียนไว้กำลังไม่ค่อยมีละ นะครับกำลังไม่ค่อยมีละในเชิงงานวิเคราะห์คำถามก็คือว่าเข้าไปทำไมถ้าพูดถึงเชิงวิเคราะห์ก็ต้องการดิสเครดิตสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะเจ้าของใหญ่เนี่ยก็คือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก็มีการปล่อยข่าวว่าทรัพย์สิน พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นทรัพย์สินของชาติ แสดงว่าไอ้พวกที่พูดเนี่ยพูดไปเรื่อย ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็น SCB นะครับ SCG นะครับหรือว่าจะ เป็นธนาคารไทยพาณิชย์เป็นต้นนะ บางคนบอกว่าโอ๊ยต้องมีการปกปิดจะต้องเอามาเปิดมันเปิดเผยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเปิดเผยมานานนะมันเปิดเผยมาใครเล่นหุ้นก็จะรู้ดีฮะ ธนาคารไทยพาณิชย์ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือหุ้นอะไรบ้างนะครับก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดแปลกประหลาดอะไรเลย นะครับและอย่างคือทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยหรือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็น ทรัพย์สินของชาติหรือไม่เป็นของประชาชนหรือไม่มาจากภาษีประชาชนหรือไม่ไม่ใช่นะ ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คือทรัพย์สินของราชวงศ์จักรี นะครับมีมากว่า800ปีเริ่มมีการเก็บรวบรวมมาตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน ในยุค 24 มิถุนายน 2475 พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์ได้นำกำลังทหารเข้ายึดอำนาจจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เมื่อ 24 มิถุนายน 2475 ยามย่ำรุ่งนะครับพอจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันเรียบร้อย ต่อมาก็มีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็เรียกว่าตัดเสบียงคือทรัพย์ยึดทรัพย์สิน นะของราชวงศ์จักรีทั้งหมด ที่มีอยู่นะครับแล้วมาตั้งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรี นะฮะก็คือยึดทรัพย์พระมหากษัตริย์มาหมดเลยแล้วก็มาบริหารเองแล้วก็เอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนธนาคารคือธนาคารไทยพาณิชย์ไปลงทุน SCG ไปลงทุนปูนซีเมนต์ไทยเป็นต้น นะครับ จากเอาไปลงทุนเรียบร้อยต่อมาในปี 2560 ก็มีการออก กฎหมายขึ้นมาย้ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์คืนพระมหากษัตริย์ไปแค่นั้นนะ ก็คืนให้กับพระมหากษัตริย์พอคืนให้กับพระมหากษัตริย์ทรัพย์สินก็กลับไปเป็นของราชวงศ์จักรี แต่คนที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเป็นที่มาของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เป็นภาษีของประชาชนไหมไม่ใช่ นะครับใครไม่รู้ก็รู้นะอย่าไปเชื่อเด็กเด็กยังเรียนหนังสือไม่จบเลย นะครับมันรู้ไม่จริงพูดไปเรื่อย นะครับเอาละนั่นคือปรากฏการณ์ถามว่าไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมาไหมในเชิงงานวิเคราะห์ มันก็ไม่ได้อะไรจะทำให้หุ้นตกไหมมันก็ไม่ผมก็ไม่ตกอ่ะไม่ได้ส่งผลอะไร ในทางกลับกันด้วยซ้ำไป นะครับคนที่ไม่รู้ว่าธนาคารไทยพาณิชย์เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นของพระมหากษัตริย์เอาว่าง่ายๆตอนนี้ ประชาชนคนไทยรู้ละSCG ที่คนไม่เคยรู้ว่าเป็นทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตอนนี้คนรู้ละ ทำให้ท่านผู้ชมคอยดูนะในทางกลับกันคนจะไปใช้บริการของไทยพาณิชย์มากขึ้น เพราะมีการทำโพลมาประชาชนถึง98%มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ผ่านมาก็มีการโจมตีธนาคารไทยพาณิชย์หลายต่อหลายครั้งหุ้นตกมาแป๊บหนึ่งต่อมาก็ขึ้นไม่เดือดร้อนอะไรธนาคารไทยพาณิชย์ไม่เดือดร้อนอะไรแต่เดียวกันการกระทำของม็อบนั้นมีความผิดไหมมีความผิด นะครับมีความผิดคือชุมนุมโดยไม่ขออนุญาต ละเมิดมาตรา116ล้มล้างการปกครองนะครับซึ่งเข้าข่ายการความผิดตามมาตรา113ด้วย นะครับก็เป็นกบฏในราชอาณาจักรนะครับรวมทั้งมาตรา441ก็มีความผิดด้วยเหมือนกันจำไม่ผิดนะครับนั่นหมายความว่างานนี้อ่วมในเชิงงานวิเคราะห์ได้อะไรไหมก็ไม่ได้อะไรเอาแบงค์ปลอม มาแจกจ่ายนั่นหมายความมีคนจ่ายเงินที่ผ่านมาก็มีการจับคลิปได้มีคนเอาโน่นนี่นั่นไปจ่าย นะครับเอาเงินสดไปยัดมือแกนนำนะก็เป็นภาพคลิปวิดีโอที่ถูกแจกจ่ายไปเป็นจำนวนมากอันนี้คือในเชิงปรากฏการณ์เราเห็นแล้วนะถ้านำวิเคราะห์อย่างที่ผมเรียนก็มาได้อะไรมากดดันเพื่อหวังหุ้นตกในเชิงงานวิเคราะห์ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับในระหว่างนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะในวันเดียวกันที่จะมีการบอกว่าบุกทรัพย์สินพระมหากษัตริย์สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีการปล่อยคลิปคนเสียงคล้ายเสียงใครก็ไม่รู้นะแต่แปลกนะเสียงอาจจะคล้ายเสียงพี่แมวก็ได้นะขึ้นมามีการเจรจาขึ้นมาบอกว่าเนี่ยไว้ผมกลับมาเป็น ที่ปรึกษาทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ดีตอนสมัยนั้นนะครับในสมัยรัชกาลที่9นะครับบอกมาที่มาเจรจากัน นะไม่เป็นไรผมกลับมาเป็นที่ปรึกษาก็เป็นคนของวังไกลๆ นะฮะ <coughs> นั่นคงสะท้อนให้เห็นอะไร นะครับคงสะท้อนให้เห็นว่า1เขามีความประสงค์อะไรต้องการตำแหน่งอะไรเอาล่ะนั่นคืองานวิเคราะห์ส่วนหนึ่งที่ต้องการเห็นแต่มันลึกไปกว่านั้น ตอนนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนมาไว้ตลอดจับหลักให้ดีอยากออกจากหลัก นะครับหนึ่งคนสั่งการมาจากดูไบนี่เริ่มเห็นชัดละแสดงว่าคนกำลังเดินเกมมาเริ่มเห็นว่าคนสั่งการมาจากดูไบเริ่มเห็นละ เริ่มเห็นและเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งมากขึ้น 2ตอนนี้เราเห็นเรื่องของพรรคการเมือง2พรรคการเมือง ที่ผ่านมาพรรคการเมืองก้าวไกลอนาคตใหม่นะแต่เห็นไม่ชัดนะตอนนี้เริ่มเห็นชัดแล้วนะไป Happy Birthday ไปโน่นไปนี่ไปนั่นของขวัญวันเกิดบุกไทยพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่เราเห็นมากขึ้น พอเราเห็นมากขึ้นสิ่งที่ตามมาคืออะไร นะครับประชาชนได้หูตาสว่างนักวิเคราะห์ทางการเมืองก็วิเคราะห์แน่ธนาธรไงปิยบุตรเป็นคนอยู่เบื้องหลังเป็นผู้บงการ แน่ก็เริ่มเห็นทีละข้างละขณะเดียวกันเขาไม่ได้วิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำไมมันมีพรรคเพื่อไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยม็อบที่เข้าไปร่วมชุมนุมทำไมมาแถลงการไปแถลงข่าวที่พรรคเพื่อไทยจะมาแจ้งจับพลเอกประยุทธ์อ้างว่าได้รับบาดเจ็บนู่นนี่นั่นนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นอีกชั้นอีกชั้นอีกชั้นหนึ่งตามลำดับ น่าสนใจนะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราได้เห็นในเชิงงานสังเคราะห์ผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะคนสั่งการอยู่ดูไบ ซ้ายขวา นะครับคือพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองนั้นตอนนี้ที่เห็นจะบุก SCG จะบุกธนาคารไทยพาณิชย์จะบุกทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีหลักเดียว นะฮะคือเขาต้องการต่อรองตามหลักทฤษฎีเกม theory ต่อรองอะไรบ้าง ต่อรองให้นิรโทษกรรมยกเข่ง นะครับเขาจึงให้พรรคของเขาเนี่ยนำเรื่องของไอลอว์กลับเข้าสู่สภาอีกรอบหนึ่งนะครับก็แถลงไปเรียบร้อยแล้วนะการบุก SCG การจะบุก SCG การจะบุกไทยพาณิชย์ การจะบุกทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมันเป็นทฤษฎี game theory หรือกลยุทธ์การต่อรองเท่านั้นจะเปลี่ยนซ้ายไปขวาเปลี่ยนหน้าไปหลังไม่มีผลนั้นเขาเรียกตัวแปรตามตัวแปรต้นเหมือนเดิมทำการเจรจาขอเจรจาให้ครอบครัวตัวเองได้รับนิรโทษกรรมขอให้คนของตัวเองได้มีอำนาจในการปกครองอย่างไรก็ตามในเกมนี้ฟันธงได้เลยไม่มีทางชนะ นะฮะกำลังของเขาน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเอาเสื้อแดงมานะบอกว่าเอากรุงเทพมหานครให้สสขนมาก็ งอกแงกแงกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเอามารวมกับ พวกล้มเจ้าตอนนี้ก็ชัดเจนนะล้มเจ้ากับพวกเสื้อแดงเป็นพวกเดียวกันชัดเจนมากขึ้นแต่หลักของมันเขากำลังทำการเจรจาแต่เกมนี้ในการเจรจารับรองเฟลแน่นอนล้มเหลวแน่นอนใครล้มเหลวไอ้แมวการแน่นอนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะ 100% ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาความเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน